พบกับพี่อลาดิน 36 พาติวในคลิปวิดีโอนี้พี่จะพาน้องๆฝึกทำโจทย์การหามุมวิกฤต ซึ่งเป็นข้อสอบโรงเรียนนายร้อยตำรวจปี 65 นะครับ โจทย์บอกว่าจงหามุมวิกฤตของเพชรเมื่อแสงผ่านจากเพชรไปยังน้ำกำหนดดัชนีหักเหของเพชรและน้ำเท่ากับ 2.4 และ 1.2 ตามลำดับ ข้อสอบข้อนี้ไม่ยากนะครับ สิ่งที่น้องต้องรู้ก็คือสูตรการหามุมวิกฤต เรามาทบทวนสูตรการหามุมวิกฤตกันนะครับ หรือเซตา C นะครับ โดยนะครับมุมวิกฤตก็คือขนาดของมุมตกกระทบ เมื่อแสงเคลื่อนที่จากตัวกลางความหนาแน่นมากไปสู่ตัวกลางความหนาแน่นน้อยทำให้เกิดมุมหักเห มีค่าเป็น 90 องศา โดยจะมีสูตรนะครับ sin เซตา C นะเท่ากับ n2 ส่วนด้วย n1 เมื่อ n1 คือดัชนีหักเหตัวกลางที่มีความหนาแน่นมาก n2 คือดัชนีหักเหที่มี ตัวกลางความหนาแน่นน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องต้องจำนะครับ sin เซตา c ก็คือ n2 ส่วน n1 ก็คือ ความหนาแน่นมากนะครับ n2 ส่วน n1 นะครับ ก็คือ n2 ก็คือความหนาแน่นน้อยถูกไหมความหนาแน่นน้อย ความหนาแน่นน้อยนะครับ ส่วนด้วยความหนาแน่นมาก น้องก็จำให้ได้นะครับ ก็คือดัชนีน้อยนะครับ ส่วนดัชนีหักเหมากนั่นเองนะครับ ดัชนีหักเหน้อย ส่วนดัชนีหักเหมากนะครับ วิธีการจำมุมวิกฤตนะครับไซน์เซตา c เท่ากับดัชนีหักเห น้อยส่วนด้วยดัชนีหักเหมาก หลังจากเราทบทวนสูตรแล้วนะครับ เราก็สังเกตนะครับ แสงเดินทางจากเพชรไปยังน้ำนะครับ โดยกำหนดดัชนีหักเหของเพชรเท่ากับ 2.4 นะครับ น้ำเท่ากับ 1.2 เพราะน้ำตรงน้ำนี่ก็ต้องเป็น อันนี้ดัชนีหักเหน้อยถูกไหมครับ อันนี้ดัชนีหักเหมากจากสูตรนะครับ สูตร มุมวิกฤตนะครับ ไซน์เซตา c เท่ากับ n2 ส่วนด้วย n1 นะครับ ก็คือ ดัชนีหักเหนะครับ ที่มีความหนาแน่นน้อยนะครับ ก็คือน้อยนะครับ ส่วนด้วย มากครับ ดัชนีหักเหที่มีความหนาแน่นมาก น้อยก็คือน้ำนะครับ 1.2 มากก็คือเพชร 2.4 แค่นั้นเองนะครับ เราก็ตัดกันนะครับ ตัดกันก็ได้เท่ากับ1/2ครับ เพราะเราก็ได้นะครับไซน์ เซตา c นะครับ เท่ากับ1/2นะไซน์มุมอะไรนะครับ ได้เท่ากับ1/2 มันก็คือไซน์30 องศานั่นเองนะครับ เท่ากับ1/2นะครับ อันนี้น้องก็ต้องจำไม่ได้นะครับ ไซน์30 องศามีค่าเท่ากับ1/2 เพราะมุมมันก็คือมุม30 องศานั่นเอง เพราะงั้นมุมวิกฤตข้อนี้ก็ตอบเท่ากับ 30 องศาไม่ยากนะครับ หลักการก็คือจำสูตรได้นะครับ ใช้สูตรเป็นก็จะสามารถทำข้อนี้ได้นะครับ ก็นานๆนะครับที่โรงเรียน นายร้อยตำรวจจะออกข้อสอบที่ไม่ค่อยยากมานะครับ น้องๆก็ต้องเก็บคะแนนให้ได้